สวัสดีครับ ผมธนกรจากช่อง Thailandkit ในคลิปนี้จะเป็นการซ่อมกระเป๋าเดินทาง กระเป๋าเดินทางตัวนี้นะครับ กลับมาจากต่างประเทศ มีการทรานสิตเครื่องบินนะครับ หลังจากรับกระเป๋าปรากฏว่าตัวล็อกรหัสมี รอยถูกงัดแงะนะครับ มันมีอาการแตกนะครับ เหมือนมีใครเอาไขควงไปแหย่ตรงนี้นะครับ ตัวเขี้ยวตัวนี้ก็หักไปนะครับ มีแค่ตัวซิปเสียบเข้าไป แต่ไม่มีการล็อกนะครับ ด้านนี้ก็ยังยังยังโอเคอยู่นะครับ ยังไม่เป็นไร แต่ด้านนี้ เหมือนมีอะไรไปกระทำอยู่ตรงนี้นะครับทำให้มันเสียหาย และตอนนี้ก็ใช้งานไม่ได้แล้ว ก็คิดว่าจะซ่อมก็ดูดูท่าแล้วถึงซ่อมไปก็คงจะไม่แข็งแรงนะครับ คิดว่าเดี๋ยวเราจะหาอะไรมาเปลี่ยน ตัวนี้อยู่ในวารันตี แต่คิดว่าอาการ หักแบบนี้นะครับ ไม่น่าจะเขาไม่น่าจะซ่อมให้ฟรีนะครับ ถึงแม้จะส่งไปซ่อมก็ต้องใช้เวลานาน แล้วก็อาทิตย์หน้าก็จะมีการเดินทางอีกแล้วก็ต้องใช้กระเป๋านะครับ ก็จำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนตัวนี้ ก็คิดว่าเปลี่ยนเองน่าจะจะไม่น่ายากนะครับ ก็เลยไปหาซื้อในช่องทางออนไลน์มานะครับ ตัวนี้เป็นรุ่น TSA แปดหนึ่งสอง นะครับ ตัวนี้นะครับได้อะไหล่มาแล้ว ราคาไม่เกิน สามร้อย บาท วิธีเช็คก็ให้เช็คระยะ รูยึดน็อตนะครับ รูยึดน็อตตัวนี้ก็อยู่ที่ สี่จุด หก เซนติเมตร ก่อนที่จะซื้อต้องแกะตัวนี้ออกมานะครับ เราวัดระยะรูน็อต แล้วก็ดูหน้าตาให้มันเหมือนกันนะครับ ให้มันเหมือนกัน เน้นที่ระยะรูน็อตนะครับ แล้วก็บริเวณเขี้ยวสำหรับล็อกกับซิปนะครับ ก็น่าจะเท่าเท่ากันนะครับ หรืออาจจะวัดวัดขนาดเท่าที่เป็นไปได้นะครับ แล้วก็ ไปดูในเว็บไซต์ในในดูในช่องทางออนไลน์ หรือไม่ก็ติดต่อทาง คนขายนะครับ ว่ารุ่นนี้เราสามารถใช้ได้ไหมนะครับ ก็ตอนนี้ได้มาแล้วเราจะลองเปลี่ยนนะครับ ก็มาดูตัว TSA ล็อคนะครับ จะล็อกด้วยน็อตสองตัวด้านในนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ ไขน็อตสองตัวนี้ออกนะครับ ตัวนี้ก็ใช้ไขควงแฉกนะครับ ผมก็ใช้ไขควงไขออกนะครับ ก็น็อตตัวสองตัวนี้ก็เก็บไว้นะครับ เพราะว่าตอนซื้อตัวใหม่มาเขาไม่แถมน็อตมานะครับ ถ้าใครทำน็อตหายก็แนะนำให้ถาม ทางร้านดูนะครับ ว่ามีน็อตแถมหรือเปล่า ก็ตัวนี้ก็เป็นตัวที่เสียนะครับ ตัวที่มีตัวที่โดนงัดนะครับ ตัวนี้ตัวอะไหล่ที่เราซื้อมานะครับ ก็เหมือนกันหมดนะครับ ก็อย่าลืมนะครับ ถามน็อตจากผู้ขายด้วยนะครับ ในกรณีที่เราทำน็อตหายนะครับ เพราะว่าตอนซื้อมาผมไม่ได้ตัวน็อตมานะครับ ก็เดี๋ยวเราจะมาประกอบ ใส่เข้ากลับเข้าไปนะครับ ก็บริเวณกระเป๋าก็จะมีรูแบบนี้นะครับ เอาไว้ ยึดกับตัวกุญแจล็อกรหัสผ่าน TSA ก็ใส่น็อตแบบนี้นะครับ แล้วก็สอดเข้าไป จากด้านในโผล่มาด้านนอกนะครับ แล้วก็ให้รูน็อตกับ น็อตกับรูยึดน็อตนะครับ ให้ตรงกัน อาจจะหมุนเข้าไปแค่ครึ่งเดียวนะครับ แล้วก็ใส่ตัวนี้เข้าไป ก็เป็นอันเสร็จนะครับ ไขน็อตแค่สองตัวนะครับ ซื้ออะไหล่มาไม่เกินสามร้อยบาทนะครับ มีไขควงแฉกก็ซื้ออะไหล่มาซ่อมเองได้นะครับ ก็ใช้งานได้ต่อนะครับ เดี๋ยวจะทิ้งลิงก์สั่งไว้ด้านล่างใต้คลิปวิดีโอนะครับสำหรับคนที่สนใจ ก็ประหยัดเงินพอสมควรนะครับ ถ้าเราส่งซ่อมก็คงเสียทั้งค่าซ่อมค่าอะไหล่นะครับ ตัวนี้เราซื้อมาซ่อมเองก็ประหยัดเงินค่าแรงไปได้นะครับ ก็หวังว่าคงจะมีประโยชน์บ้างนะครับสำหรับคลิปวันนี้ก็มีแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ